คำคมจากสามก๊ก หากพูดถึงสามก๊กแล้ว หลายๆคนคงจะนึกถึงกลยุทธ์ในการทำศึกสงครามที่สามารถให้แง่คิดต่างๆได้มากมาย แถมยังเต็มไปด้วยคำคมสอนใจที่ให้ข้อคิดดีๆที่สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ คลิปนี้เราได้รวบรวมคำคมจากเรื่องสามก๊กมหาสนุก เพื่อให้ทุกคนได้ย้อนระลึกถึงคำพูดสอนใจที่กล่าวโดยขุนศึกทั้งห้าซึ่งประกอบไปด้วย เล่าปี่ เล่าปี่นั้นถูกยกย่องว่าเป็นผู้มีคุณธรรมสูง คำคมของเล่าปี่มีดังนี้ ไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้าย ต้นไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า หมายถึงคนเราหากมีเพียงคนเดียวตัวเดียวก็ไม่สามารถทำการใหญ่ให้สำเร็จได้ พี่น้องเปรียบเสมือนแขนขา ลูกเมียเปรียบเสมือนเสื้อผ้า เสื้อผ้าขาดยังพอเย็บได้ แขนขาขาดไม่อาจต่อได้ หมายถึงครอบครัวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แยกจากกันไม่ได้ แม้ตัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่สายสัมพันธ์ครอบครัวนั้นไม่อาจตัดขาดได้ วางอุบายดีถึงอยู่ในมุ้งก็สามารถกำชัยภายนอกได้พันลี้ หมายถึงการทำศึกสงครามนั้นไม่ใช่การต่อสู้ฆ่าฟันแต่เพียงอย่างเดียว ต้องมีกลอุบายด้วย หากคนทำศึกมีกลอุบายที่แยบยลก็สามารถเอาชนะข้าศึกได้โดยไม่ต้องลงแรง กวนอู หนึ่งในทหารเอกของเล่าปี่ น้องชายร่วมสาบานของเล่าปี่ ผู้มีความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ และเต็มไปด้วยความมั่นใจ กวนอูได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่อย่างมาก ภักดีต่อเล่าปี่เพียงผู้เดียว ไม่เพียงเท่านั้น กวนอูยังได้ทิ้งคำคมที่น่าชื่นชมไว้อยู่หลายคำ ได้แก่ พุ่มไม้หนามหนา ย่อมไม่เหมาะที่หงส์จะอาศัย หมายถึงคนเราควรเลือกที่จะอยู่อาศัยให้ดี เลือกทำงานกับผู้ร่วมอุดมการณ์ที่ดี อยู่ให้ถูกที่ถูกทาง ชีวิตจึงจะก้าวหน้า คนเราเกิดมาแล้วชาติหนึ่ง หากไม่รู้คุณคนก็ไม่เจริญ หมายถึง เกิดเป็นคนควรรู้จักตอบแทนและรู้คุณของคนอื่นเสมอ หากไม่รู้คุณคนแล้วก็ไม่มีทางเจริญ คำคมนี้ปรากฏในละครโทรทัศน์เรื่องสามก๊ก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นกดีต้องรู้จักเลือกกิ่งไม้เกาะ คนฉลาดต้องรู้จักเลือกนาย หมายถึง คนเก่งต้องเสาะหาเจ้านายที่ดี ขงเบ้ง ฉายามังกรหลับ กุนซือผู้ปราดเปรื่อง เป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน ยอมเข้าร่วมวางแผนอุบายสงครามกับจกก๊ก เพราะนับถือใจในความพยายามของเล่าปี่ ถูกยอมรับว่าเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคสามก๊ก คำคมของขงเบ้งเต็มไปด้วยความหลักแหลม ได้แก่ ความสำเร็จมิได้ขึ้นอยู่เพราะกำลังเสมอไป หมายถึง การที่คนเราจะสำเร็จได้นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ต้องใช้สมองและความคิดด้วย ผู้ใดอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่าน แล้วคิดยกเอาแผ่นดินไปให้ผู้อื่นเสีย ผู้นั้นเป็นคนหาความสัตย์ไม่ หมายถึง ผู้ที่อยู่ในแผ่นดินของตัวเองแล้วคิดจะยกแผ่นดินให้กับคนอื่น คนคนนั้นไม่มีความซื่อสัตย์ คำคมนี้ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมสามก๊ก ฉบับหอพระสมุดโดยเจ้าพระยาคลังหน ผู้ไม่มีความดีความชอบ มักอวดอ้างว่ามีความดีความชอบ หมายถึง คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย มักจะโอ้อวดว่าตนเองนั้นมีดี ข้อมูลจากสามก๊กวิทยา เตียวหุย น้องชายร่วมสาบานของเล่าปี่ มีนิสัยวู่วาม ใจคอโหดเหี้ยม อารมณ์ร้อน ชอบดื่มสุรา รักความยุติธรรม และเกลียดคนเนรคุณ แม้ว่าเตียวหุยนั้นจะเป็นคนที่ใจร้อนและดูไม่น่าคบหา แต่คำคมของเขานั้นไม่แพ้ตัวละครอื่นเลยแม้แต่น้อย สามใจรวมเป็นหนึ่ง ดินเหลืองกลายเป็นทอง หมายถึง หากมีความรักสามัคคี แม้ของด้อยค่าก็เปรียบดังของมีค่าที่ไม่อาจพรรณนาได้ ลูกผู้ชาย ไหนเลยจะยอมมีสองเจ้า หมายถึง เกิดเป็นลูกผู้ชาย ขอมีเจ้านายเพียงคนเดียว ดีกว่ามีนายสองคนให้เสียเกียรติ คำคมนี้ปรากฏในละครโทรทัศน์ เรื่องสามก๊ก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โจโฉ ผู้ก่อตั้งวุยก๊ก เป็นมหาอุปราชผู้มีความโหดเหี้ยม ใจร้อน ทำให้มักเสียการใหญ่อยู่เสมอ แต่โจโฉนั้นมีข้อดีคือ เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทำให้เป็นที่รักของลูกน้องอย่างมาก แม้ว่าโจโฉจะเป็นผู้ที่ใจร้อน แต่คำคมของเขานั้นกลับสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอย่างมาก ได้แก่ ข้าพเจ้ายอมทรยศโลก ดีกว่าให้โลกทรยศข้าพเจ้า หมายถึง ยอมทรยศคนอื่นดีกว่าให้คนทั้งโลกทรยศตัวเอง มิมีสิ่งใดในโลกที่เป็นไปไม่ได้หากผลประโยชน์สูงพอ หมายถึง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เมื่อมีผลประโยชน์ ไม่มีใครทำอะไรโดยที่ไม่หวังผล คำคมนี้ปรากฏในหนังสือสามก๊กฉบับวินเลียวาลิน ตอนเจ็ดราตรีที่ผาแดง แม้ว่าเรื่องราวของสามก๊กจะเป็นประวัติศาสตร์และตำนานที่เก่าแก่แต่วาทะและคำคมของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เป็นแรงบันดาลใจของคนทั่วไปนั้น ก็ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน